การปล่อยวางความผิดพลาดในอดีต เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิต การปล่อยวางอดีตอย่างสร้างสรรค์ ก้าวข้ามความเจ็บปวดสู่การเติบโตที่งดงาม 1. มองความผิดพลาดเป็นบทเรียนล้ำค่า เปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังในการเติบโต ทุกความผิดพลาดคือห้องเรียนที่มีค่า สอนให้เราเข้มแข็งและฉลาดขึ้น เขียนบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น เช่นฉันได้เรียนรู้ว่าต้องรอบคอบมากขึ้น สร้างแผนพัฒนาตัวเองจากบทเรียนที่ผ่านมา ตั้งเป้าหมายใหม่ที่ชัดเจน 2. เปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง สร้างเสียงภายในที่เป็นมิตรและให้กำลังใจ แทนที่จะบอกฉันโง่จัง เปลี่ยนเป็นครั้งนี้ฉันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ ฝึกพูดให้กำลังใจตัวเองทุกเช้า วันนี้ฉันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เขียนข้อความให้กำลังใจตัวเองติดไว้ในที่ที่มองเห็นบ่อยๆ 3. สร้างมุมมองใหม่ต่ออดีต มองย้อนอดีตด้วยความเข้าใจและเมตตา จินตนาการว่ากำลังให้คำปรึกษาเพื่อนที่เจอสถานการณ์เดียวกัน เขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีต บอกเล่าความเข้าใจและให้กำลังใจ มองหาจุดดีที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้นแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย 4. สร้างแผนที่ชีวิตใหม่ วาดภาพอนาคตที่สดใสกว่าเดิม กำหนดเป้าหมายระยะสั้นที่ทำได้จริง เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน สร้างกิจวัตรใหม่ที่ดีต่อใจ เช่นเดินเล่นยามเช้านั่งสมาธิอ่านหนังสือดีๆ ทำกิจกรรมที่ท้าทายตัวเองในแบบสร้างสรรค์ และเรียนรู้ทักษะใหม่ 5. เปิดใจรับพลังบวก สร้างพื้นที่ให้ความสุขและความหวังใหม่ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เข้าใจและให้กำลังใจ จดบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ฝึกมองหาโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆในทุกสถานการณ์ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วหรือยัง จำไว้ว่าทุกก้าวที่ผ่านมาล้วนมีค่าและคุณกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน